อาการเริ่มต้นของผมบางมีอะไรบ้างนะคะ 1 คือไรผมบริเวณข้างหน้าค่อยๆเถิกร่นไปทางด้านหลังค่ะ โดยในคุณผู้ชายนะคะ มักจะพบว่าไรผมเนี่ยจะเถิกขึ้นไปทางด้านข้างสองข้าง ลักษณะคล้ายตัว M ค่ะ ส่วนในคุณผู้หญิงนะคะ มักจะพบว่าผมบางทั่วๆทางด้านหน้าค่ะ จะยิ่งเห็นชัดเวลาที่เรามัดรวบผมนะคะ 2 ก็คือแสกผมกว้างขึ้นค่ะ เวลาที่ผมเราเริ่มบางนะคะ เวลาที่เราแสกผมจะสังเกตเลยค่ะว่าผมบางจนเห็นหนังศีรษะบริเวณแสกนะคะ 3 ก็คือผมบางบริเวณกลางศีรษะค่ะ อาการนี้มักจะพบบ่อยในคุณผู้ชายนะคะ ว่าผมเนี่ยค่อยๆบางอย่างช้าๆบริเวณตรงกลางศีรษะค่ะ 4 ก็คือผมร่วงมากขึ้นค่ะ แล้วลองสังเกตดูนะคะ ผมที่ร่วงเนี่ยมักจะเป็นผมเส้นสั้นๆค่ะ เนื่องจากผมของเราอยู่ในระยะเจริญเติบโตสั้นลงนะคะทำให้ผมงอกมาสักประมาณนึงก็หลุดร่วงออกเป็นผมเส้นสั้นๆค่ะ สาเหตุที่พบบ่อยที่สุดของโรคผมบางนะคะ ก็คือโรคผมบางตามพันธุกรรมค่ะ โดยมีปัจจัยกระตุ้นของโรคผมบางตามพันธุกรรม 3 อย่างค่ะ 1 คือพันธุกรรม 2 ฮอร์โมน และ 3 คือปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมค่ะ ในแง่ของพันธุกรรมนะคะพบว่ามียีนบางตัวค่ะที่ทำให้ผมของเราค่อยๆเล็กลงและหลุดร่วงเกิดผมบางตามมานะคะ 2 ฮอร์โมน โดยฮอร์โมนที่สำคัญก็คือฮอร์โมนเพศชายที่ชื่อว่า DHT ค่ะ เจ้าฮอร์โมนนี้แหละค่ะที่จะทำให้ผมของเราบางลงเรื่อยๆนะคะ และ 3 คือปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมค่ะ ความเครียดนะคะ มลภาวะ แล้วก็สารเคมีต่างๆ เป็นปัจจัยที่ทำให้ผมเราบางได้เร็วกว่าปกติ ลองสังเกตดูนะคะว่าปัจจุบันคนมีปัญหาผมร่วงผมบางกันตั้งแต่อายุน้อยๆค่ะ 20 ปลายๆหรือ 30 ต้นๆ ก็เริ่มมีปัญหากันแล้ว เราก็เชื่อว่าปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมนี้แหละค่ะที่ทำให้เราพบปัญหานี้เร็วขึ้น ซึ่งถ้าคุณนะคะเริ่มสังเกตว่ามีปัญหาผมบาง ลองเข้ามาปรึกษาที่โรงพยาบาลของเราค่ะ ซึ่งที่โรงพยาบาลของเรานะคะ มีคลินิกเฉพาะทางด้านเส้นผมค่ะ ที่จะประกอบไปด้วยทีมแพทย์ที่ชำนาญการนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ทันสมัยที่จะช่วยตรวจวิเคราะห์หาสาเหตุของผมบาง รวมถึงมีการรักษาอย่างครบครัน เพื่อให้เกิดผลการรักษาที่ดีที่สุดค่ะ